กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FC Mobile กับผมลูกพี่เมฆครับ DAVID GINOLA ที่ค้างคากันไว้นะครับต้องขออภัยด้วยนะช่วงนี้คือ บอกตรงๆหลังจากกลับจากซาอุดิอาระเบียนี่แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับงานอื่นก็ค่อนข้างยุ่งพอสมควรกลับมาทำคลิปให้แล้วนะครับ เราจะรีวิว Head to Head สอง โหมดไป เรื่องของค่าพลังก็ไปดูกันเอาเองนะครับซึ่งตัวนี้เล่นได้ถึงสามตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม เอส ที แล้วก็ แอล ดับเบิลยู ค่อนข้างมีความคุ้มค่ามากๆและเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจแผนแรกของเราจะเล่นที่ False Nine ในตำแหน่ง ซี เอฟ นะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าทำไมผมถึงให้เขามาเล่น ซี เอฟ ใน False Nine เป็นตัวที่พักบอลได้ดีแล้วจ่ายบอลออกซ้ายออกขวามีส่วนร่วมกับเกมเยอะมากถ้าคุณเอามายืน False Nine ตำแหน่งการยืนตรงแดนหน้าของเขานะครับ เล่นได้ทั้งการที่ให้เพื่อนจากแดนกลางทะลุช่องให้เขาเล่นหรือ ป้ายออกซ้ายออกขวาให้ปีกเข้าไปทำประตูครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณน้องพงศกรกักสระบุรีสำหรับคลิปทั้งสองคลิปด้วยนะครับช่วงนี้นี่ผมบอกได้เลยว่า ท่านผู้ชมจะได้เห็นการรีวิวที่อาจจะเข้มข้นมากขึ้นเพราะว่าคนรีวิวที่เอาไปลงไว้เล่นเนี่ยก็คือน้องที่เอา ไอ ดี ผมไปแข่งนะครับ แล้วก็ผมก็จะมานั่งวิเคราะห์ตัวผู้เล่นว่าดียังไงอะไรยังไง DAVID GINOLA ใน Head to Head Patch ปัจจุบันนะท่านผู้ชม บอกได้คำเดียวว่า กลับมาในสายของการวิ่งแข่งอีกแล้วนะครับโดยเฉพาะ skill Elastico นะไอจังหวะนี้เนี่ยผมให้ท่านผู้ชมดูว่าจังหวะเขาพลิกตัวอาจจะมีช้าบ้างช้ากว่าตัวที่เล็กๆอย่างเอ่อยูเซบิโออะไรพวกนี้นะครับให้ดูควบคู่กันไปว่ามันก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นสำหรับการ skill ซ้าย skill ขวาแต่สิ่งที่มันโกงจริงๆคือแบบนี้เดี๋ยวดูครับ จังหวะเปลี่ยน speed ครับเนี่ย Elastico เห็นไหมวิ่งแล้วไปเลยครับเป็นตัวใหญ่ขายาวแล้วมันกลับมาใน ในโหมดของการวิ่งแข่งอีกแล้วแล้วมันก็น่าจะติด meta แบบที่ไม่จำเป็นจะต้องไปสืบที่ไหนเลยสำหรับ DAVID GINOLA นะครับ skill เนี่ยการพลิกตัวมันอาจจะ delay นิดๆไม่เร็วเท่ากับตัวเล็กๆอย่างยูเซบิโอนะครับแต่ว่าท่านผู้ชม skill ค่อนข้างติดเท้ามากๆหมายถึงลูกฟุตบอลนะครับค่อนข้างติดเท้าเดี๋ยวเราจะเห็นจังหวะที่มันเป็นจังหวะ step เข้าไปหน้ากรอบเขตโทษแล้วแล้วแล้วขยับซ้ายขยับขวาอย่างเงี้ยครับ มันบอลมาติดเท้าในลักษณะที่ฝ่าไปได้เลยดูนะครับ นี่ครับรูเล็ตหนึ่งทีม้วนมาเห็นไหมจังหวะดึงบอลติดเท้าแล้วดูครับ lane change อีกหนึ่งทีเรียบร้อยเลยครับ ดูครับ เห็นไหมมันมันเป็นแค่จังหวะดึงแล้วเขาช้ากว่าเรานิดเดียวเห็นไหมครับ บอลมันค่อนข้างติดเท้าชิโนล่ามากๆช็อตเนี้ยถือว่าเป็นลูกหนึ่งที่เวอร์มากๆเลยด้วยนะครับ เลี้ยงฝ่าเข้าไปเฉยๆเลยครับ แผนที่ท่านผู้ชมดูในเกมนี้มันคือ False Nine ซึ่งเขาจะเป็นตำแหน่ง ซี เอฟ นะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมสังเกตอีกเรื่องหนึ่งก็คือการยืนตำแหน่งของตัวชิโนล่า นะครับ เขาจะขยับลงมา ต่ำกว่าตัวปีกสองฝั่งเห็นไหมครับ จะเป็นจังหวะที่สามารถพักบอลแล้วทิ่มบอลต่อส่งทะลุช่อง Killer Pass ให้กับ ปีกทั้งสองฝั่งได้ นะครับ นี่ครับยูเซบิโอหลุดมากับเดมเบเล่ โล่งๆเลยครับ และมันก็จะมีบางจังหวะเช่นเดียวกันที่ยืนให้กับตัวกองกลางอย่างที่ผมบอกไปช่วงต้นเกมนะครับว่าเขาก็สามารถที่จะ โดนให้เพื่อนแทงทะลุช่องได้เช่นเดียวกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วณแผน False Nine จะเป็นตัวพักบอลเพื่อป้ายออกซ้ายออกขวาซะมากกว่า สิ่งที่ผมชอบในชิโนล่าสำหรับโหมด Head to Head มากๆนะครับ นอกเหนือจากไอ้เรื่องของการเปลี่ยนจังหวะ speed ตัวเองด้วย Elastico อีกสิ่งหนึ่งก็คือในเรื่องของการส่งบอล เขาเป็นตัวที่ส่งบอลดีมากๆนะครับ เนี่ยจังหวะเนี้ย Elastico คู่กับชิโนล่าผมบอกเลยนะมันโกงมากๆนะครับ ด้วยด้วยตัวรูปร่างเขาด้วยนะครับ พอเขาหนีจากตัวประกบที่ขวางเขาได้เนี่ย มักจะรอดพ้นและดึงเขาก็คงจะเอาลงยากมากๆแล้วนะครับ เนี่ยเราเห็นการใช้ Elastico ของตัวชิโนล่าไป สองสาม ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นจังหวะ sprint ยาวๆ จังหวะหน้ากรอบเขตโทษ เห็นไหมดูครับ ดูเขาวิ่งนะ เห็นไหม เขาสามารถวิ่งในโซนของการรอเพื่อนจ่ายบอลได้เช่นเดียวกันนะครับ ใครที่เล่นทะลุช่องเก่งๆ ชิโนล่าก็ตอบโจทย์ อันนี้คือหน้าเดี่ยวใน ซี เอฟ เป็นหน้าต่ำนะครับ เกมต่อไปเนี่ยมันจะเป็นหน้าคู่ละ ใครที่กำลังเล่นหน้าคู่อยู่เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าการยื่นตำแหน่ง บทบาทหน้าที่ของชิโนล่าในหน้าคู่เนี่ยเป็นแบบไหนอะไรยังไง นี่ครับ ช่วงประมาณสักนาทีที่เจ็ดสิบถ้าคุณใช้เขาเยอะ หลอดก็จะเหลืองแล้วนะครับ นี่จังหวะปึ๊บ หลบไม่พ้นเห็นไหมมันจะมีจังหวะพลิกตัวที่ช้ากว่า ตัวเล็กๆหน่อย นะครับ แต่ถ้าเรื่องของ speed เนี่ยขายาวด้วยอะไรด้วย กลับมาอีกครั้งครับกับวิ่งแข่งโมบาย นะฮะเราต้องยอมนะครับต้องต้องพูดกันตรงๆดูดิ มันวิ่งไปเฉยๆเลยครับมันหลุดเข้าไปเฉยๆครับเห็นไหม เปลี่ยน speed ด้วย Elastico แล้วทิ่มไม่โดนครับแข็งปัก ชิโนล่าแข็งปัก แล้ววิ่งเข้าไปครับเนี่ยตอนนี้จะจะล็อกหลบนะ แต่มันไม่หลบนะ จะล็อกด้วย fake shot เนี่ย ก็จะประมาณนี้ฮะสำหรับชิโนล่าในในตำแหน่งของ False Nine ซี เอฟ นะครับ เดี๋ยวไปดูในเกมที่สองกับหน้าคู่กันดีกว่าครับ สรุปใน False Nine แล้วกันนะครับสำหรับถ้าใครอยากจะเอาชิโนล่ามาเล่นในตำแหน่ง ซี เอฟ เนี่ย เอ่อแน่นอนเขาจะเป็นตัวพักบอลที่ดี เป็นตัวที่จ่ายบอลซ้ายขวาได้ดี เพราะว่าเท้าเขา ห้าห้า ด้วยนะครับ การยืนตำแหน่งไม่ได้ลงต่ำมากครับ แต่พร้อมที่จะสวนกลับในเป็นหน้าสามแบบนี้เห็นไหม เขาจะเล่นเป็นสามเหลี่ยมเลย ปึ๊กปักปึ๊กทะลุช่องมาที่แกเรตเบลที่เพิ่งเปลี่ยนลงมาเป็นตัวสำรองแล้วโหแล้วฉีกกระชากขาดครับ แบบนี้ ปั่นมุมแคบ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับในส่วนของ False Nine ไปดูหน้าคู่แบบที่บอกกันไว้ นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างชัดเจนว่า ตัวเนี้ยถ้าคุณมีงบคุณซื้อเลยครับกองหน้า สี่สองสองสอง นะครับ ยืนเป็นหน้าคู่กับ อาร์ ไนน์ เท้าห้าห้าทั้งคู่ แต่เดี๋ยวดูจังหวะเปลี่ยน sprint จังหวะยืนตำแหน่งครับว่าทั้งสองตัวนี้มีความแตกต่างมากน้อยกันขนาดไหนนะครับ อ่ะเปิดเกมมานะครับ อย่างที่ผมบอกชิโนล่าถ้าเทียบกับตัว อาร์ ไนน์ เนี่ยส่งบอลนะฮะดีกว่าแน่นอน ไม่ต้องสืบนะครับ ก็น่าจะผัดกันลงต่ำแล้วก็รับนี่ครับจังหวะเปลี่ยน speed เห็นไหมคือตัวมันโกงอ่ะท่านผู้ชมมันเปลี่ยน speed แล้วบลองเนี่ยขยับแทบไม่ทันเลยครับ reaction มันไม่ทันอ่ะเปลี่ยนด้วย Elastico ถือว่าเป็น combo ที่ค่อนข้างโกงแบบสุดๆ ใครที่อยากจะได้หรือว่าเล่นสไตล์แบบนี้อยู่แล้วเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็น top tier เลยนะ top tier ทันที ผมว่าตอนนี้ชิโนล่ายูเซบิโออ่ะอาจจะเป็นคู่ที่ดีที่สุดเล็กใหญ่ ส่งบอลนี้ทั้งคู่เท้า ห้าห้า ทั้งคู่ step ตัวหนึ่ง speed ไกลยาวๆได้ดี อีกตัวหนึ่ง speed แบบคล่องๆไวๆ skill เร็วๆ อะไรแบบเนี้ยนะน่าจะดีนะครับ
ผมว่ามันเป็นตัวที่ท่านผู้ชมสามารถเลือกใช้ได้หลากหลายสไตล์นะครับ หน้าเดี่ยวที่เป็นตำแหน่ง Striker เอส ที เลยก็ได้ ขยับมาเล่น ซี เอฟ ในตำแหน่ง False Nine ก็ได้นะรวมถึงคุณจะขยับไปเล่นปีกซ้ายที่มีพื้นที่ให้เขากระชาก วิ่งหนีตัวฟูลแบ็กเยอะๆ ก็ได้เช่นเดียวกัน แม้แต่หน้าคู่ท่านผู้ชมเอ๋ย การยืนตำแหน่งต่างๆ ก็สามารถทำได้ดี แล้วตัวนี้ถ้าคุณมีงบประมาณไม่เยอะมากมายนักเนี่ย ซื้อเม็ดเทามาเม็ดขาวมานะครับ แล้วมาตีบวกด้วยมาเชลาโน่ก็ค่อนข้างคุ้ม เพราะว่ามันเล่นได้หลายตำแหน่งไง ในอนาคตมันอาจจะมีตัวอื่นที่ขยับมาในตำแหน่งกองหน้าที่ดีกว่า คุณก็เปลี่ยนเขาไปเล่นตำแหน่ง ซี เอ็ม แอล ดับเบิลยู อะไรแบบนี้แทนก็ยังได้ เพราะว่าผมคิดว่าตัวนี้น่าจะใช้ได้อีกยาวๆครับ ด้วย sprint กับการที่คุณสามารถเปลี่ยน speed จาก Elastico ได้แบบที่เห็นกันมาโดยตลอดเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมว่าเล่นได้ยาวๆอ่ะ ตัวยูเซบิโอเนี่ยทำไม่ได้นะไอ้ sprint แบบนั้น แต่ว่าการพลิกตัวการขยับเล่น skill มันจะเร็วนะครับ มันก็จะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนใน meta patch ปัจจุบันนะครับ โอ้แต่ว่าถ้าเป็นตัวแข่งนะ หรือว่าตัวที่เก็บ rank โดยเฉพาะ ผมว่าตัวนี้มันต้องมีอะนะ หลายๆคนเล่นเอาสนุกสนานก็เอาตัวที่ชอบ แต่ถ้าใครอยากจะได้ประสิทธิภาพในการเก็บ rank ตอบโจทย์ชิโนล่าครับ ดูครับเนี่ยไปอีกแล้วครับอีลาซิโก้แล้วไปเลยครับ ไปแบบเฉยเฉย เฉยเฉยๆแล้วก็ยิงมุมแคบอย่างนี้ครับ บลองเนี่ยคือปฏิกิริยามันช้าท่านผู้ชม มันช้าไปนิดนึง ผมเห็นนะรั่วๆเนี่ยบองเจอชิโนล่าเผามันหลายรอบมากแล้วนะครับ จังหวะอิลาซิโก้แล้ววิ่งหนีไปเฉยๆมันแข็งมากนะครับชิโนล่า ผมบอกแล้วผมดูดวงไว้ ตัวนี้ถ้าใครยังไม่ดูคอนเทนต์ดูดวงหัวอะไรชิโนล่าตัวนี้นะครับ สายสับสายวิ่งนะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ ยิงได้ส่งดี เหมาะกับคนที่ เล่นในจังหวะแบบนี้นะครับ แล้วก็คนเกิดวันจันทร์เนี่ย อย่าไปเล่นชิโนล่า น่าจะไม่เข้าไม้เข้ามือ นะฮะ มันจะขัดแข้งขัดขาติดไม้ติดมือไปหมด เราอาจจะต้องเป็นสายแบบ ตัวเล็กๆ เร็วๆนะ สี่สิบห้านาทีผ่านครับ โดนยิงนำครับสามสองครับ สวนเป็นเข้าสวนเป็นเข้าเลยครับ เฮ้ยอะไรกันวะนี้ แต่มันยังไม่หมดเท่านั้นครับ อีกหนึ่งจุดเด่นที่ท่านผู้ชมชอบเลือกกองหน้าที่มีเท้าห้าทับห้าก็คือ ถ้าสมมุติว่ากองหน้าตัวนั้นยืนอยู่ในกรอบเขตโทษ คุณหันหลังให้กับประตู มันจะมีสิทธิ์เยอะมากที่คุณจะสามารถพลิกซ้ายพลิกขวา แล้วยิงได้ทันทีชิโนล่าก็เป็นเช่นเดียวกันแบบนั้นนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างตอบโจทย์กับการพัก พิง หมุนแล้วยิงนะครับ ตัวเขาใหญ่ มันเหมือนกองหน้าดีๆ ในปัจจุบันหนึ่งตัวเลยครับ แล้วมีความพริ้วมี skill ต่างๆ นานาด้วย อ่าตอนนี้โดนนำอยู่ สองสาม นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูในจังหวะต่อๆไปของเกมครับ นี่จ่ายขึ้นมา เห็นไหมชิโนล่ายืนยืนสูงกว่าตัวเอ่ออาร์ไนนะครับ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ย work rate ก็ค่อนข้างดีด้วยสำหรับการที่จะเล่นเป็นกองหน้า ช่วง หกสิบห้า นาทีนะครับ ถ้าคุณเล่นหน้าเดี่ยวเนี่ย มันจะเหลืองและหลอดเหลือง แต่ถ้าเป็นหน้าคู่ เอ่อผ่านไปน่าจะราวๆสัก เจ็ดสิบ นะครับ เจ็ดสิบ นาทีอาจจะเหลืองอาจจะแดง แล้วแต่ว่าเราใช้เขามากเขาน้อยขนาดไหนด้วย แต่สามารถเล่นได้เต็มเกมนะครับ เล่นได้เต็มเกม อ่ะ มาดูในช่วงท้ายๆเกมกันต่อครับ ส่งตัวสำรองลงมาแล้ว เนี่ยครับ จังหวะเปลี่ยน speed ปุ๊บ ไม่ไปเองครับ จะจ่ายให้เพื่อนลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่ กุลิตไล่บอลก่อนนะครับ เนี่ยเห็นไหมเจ็ดสิบสองนาทีครับเล่นหน้าเล่นหน้าหน้าคู่นะ ก็จะเหลืองและหัวเหลืองและ แต่ก็ยังมีจังหวะกระชากได้อยู่ในช่วงท้ายๆเกมนะครับ โอ้ฝั่งตรงข้ามนี่เจาะริมเส้นรัวๆเลยเว้ย อ่าดูจังหวะนี้ครับ ขยับขึ้นหน้ามาโดนตัดอีกแล้วโอ้โห แต่ผมชอบการพักบอลนะถ้าถ้าคุณเล่นช้ามันก็เล่นได้นะครับ ใครที่ไม่ได้เล่นแบบสาย speed สับแล้ววิ่งอ่ะเป็นการเล่นช้าพักบอลพิงบอลจ่ายบอลต่อเคาะบอลหน้ากรอบเขตโทษก็ก็ทำได้ดีนะครับสำหรับชิโนล่านี่นี่ดูจังหวะนี้ครับเห็นไหม นี่ครับอย่างที่ผมบอกครับ จังหวะที่อยู่ในกรอบเขตโทษบังแล้วพลิกแล้วยิงเลยทันทีครับ คือมันจะเดาทางยากเวลามีตัวสองเท้าเนี่ยเราจะเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเห็นไหมปุ๊บเหลี่ยม คือเหลี่ยมมันมีความใหญ่อ่ะมันใหญ่ปุ๊บมันพลิกแล้วมันได้เลยทันทีนะครับสามสามในนาทีที่แปดสิบเจ็ดครับ ก็เป็นชิโนล่าที่ตีเสมอให้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ตอบโจทย์นะเกมนี้ยิงไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยยิงไปสองป่ะสองหรือสามครับ แล้วตัดบอลในช่วงท้ายจ่ายบอลมาหลุดเดี่ยวครับเนี่ย จังหวะพลิกแล้วจ่ายได้เลยเหมือนกันครับเพราะเท้าซ้ายเท้าขวาอย่างที่บอกกันดีแล้วกริบลูกนี้ สี่สาม นาทีที่เก้าสิบบวกสองครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของ DAVID GINOLA ครับถ้าคุณกำลังมองหาตัวที่สับแล้ววิ่งเร็วๆ Elastico เปลี่ยน speed นี่คือตัวที่อยู่ใน top tier ของกองหน้าในปัจจุบันยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับ รูปร่างดียิงคมตัวนี้เอาไป แปดจุดห้า คะแนนใน meta ล่าสุด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะครับกด sub ด้วยไปแล้ว